สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือ กล้าที่จะขอวิธีได้รับทุกสิ่งที่หัวใจคุณปรารถนา The Aladin Factor นะครับผม หนึ่งในบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่คุณจะได้เรียนรู้วิธีขอทุกสิ่งที่คุณต้องการ แจ็คแคนฟิลด์และเฮนเซนจะแสดงให้คุณเห็นนะครับ โดยผู้เขียน จอห์นเกรย์นะครับผม Men are from Mars Women are from Venus นะครับ ก็ในบทในบทภาคที่หนึ่งนะครับผมก็คือเราจะพูดถึงอุปสรรค ห้า ข้อในการร้องขอสาเหตุหลักที่เราไม่ขอสิ่งที่เราต้องการนะครับผม เรื่องแรกก็คือความรู้เท่าไม่ถึงการครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของโจรในสมัยโบราณที่ขโมยเสื้อโค้ทหรูหรามาตัวหนึ่งแล้วเสื้อโค้ททำจากวัสดุที่ดีที่สุดแถมยังติดกระดุมเงินกระดุมทองอีกด้วย เมื่อเขากลับมาหาเพื่อนของเขาหลังจากที่ขายเสื้อโค้ทตัวนั้นให้กับพ่อค้าในตลาดแล้ว เพื่อนสนิทที่สุดของเขาถามว่าเขาขายเสื้อโค้ทนี้ไปในราคาเท่าไหร่ เขาบอกว่าได้เงินตั้งหนึ่งร้อยเนี่ย เขาตอบนะครับ แล้วก็แกจะบอกฉันว่าแกได้เงินแค่หนึ่งร้อยเพื่อแลกกับเสื้อโค้ทหรูหราตัวนั้นหรอ เพื่อนเขาถาม อ้าว มีตัวเลขสูงกว่าหนึ่งร้อยด้วยหรอ โจรถาม พวกเขาส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าจะขออะไร และยังไม่รู้อีกว่ามีอะไรรอเราอยู่ เพราะเราไม่เคยรู้ ไม่เคยเห็น หรือเราขาดการติดต่อกับตัวเอง เสียจนไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ตัวเองต้องการและปรารถนาอย่างแท้จริง บางคนตายด้านจนไม่รู้สึกถึงความอยากและความต้องการโดยธรรมชาติ เราไม่รู้อีกต่อไปแล้วว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆนั้นคืออะไร พวกเราส่วนใหญ่ไม่รู้วิธีที่จะขอ เราไม่เคยเรียนรู้ถึงศาสตร์ของการขออย่างไรให้ได้ผล เราไม่เคยเห็นทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิผลจากแบบอย่างในบ้าน และไม่ได้ถูกสอนในโรงเรียนหรือในที่ทำงาน พวกเราส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าจะขอจากใคร และจะขอเมื่อไหร่ เราไม่เคยเรียนรู้วิธีที่จะระบุตัวคนที่มีแววว่าจะให้สิ่งที่เราขอได้ ไม่ว่าจะเป็นอ้อมกอด คำแนะนำฉลาดฉลาด หรือใบสั่งซื้อสินค้าที่เรากำลังขาย และหลายคนไม่เคยเรียนรู้ที่จะอ่านภาษาท่าทางที่บอกใบ้ให้เรารู้ว่า ฉันเห็นด้วยกับคุณ หรือไม่ใช่ตอนนี้ ความกลัวเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการเสมอ ราล์ฟ วัลโด อิเมอร์สัน เราไม่รู้ว่าอะไรมีอยู่ และอะไรที่เป็นไปได้ พวกเราส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เลยว่าคุณสามารถซื้อบ้านโดยไม่ต้องวางเงินดาวน์ จนกระทั่งเราได้อ่านหนังสือของโรเบิร์ต อัลเลน เราไม่รู้ว่าคุณสามารถขออัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิตที่ต่ำกว่า จนกระทั่งเราได้ยินชาลส์ กิฟเวนพูด เราไม่รู้ว่าคุณสามารถขอเปลี่ยนรถเช่าที่ดีกว่าได้ฟรี หรือขออัตราค่าห้องพักในโรงแรมที่ถูกกว่า จนกระทั่งมีใครสักคนบอกเราว่าได้ ถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองของเราไม่เคยสอน ถ้าเราไม่เคยเรียนในโรงเรียน และถ้าเราไม่เคยเห็นต้นแบบจากใครในชีวิตแล้ว เราจะรู้ได้อย่างไร เมื่อคุณชินกับการได้แค่ขนมปังแผ่นเดียวเป็นอาหาร แล้วคุณจะไม่รู้หรอกว่าคุณสามารถขอพาสต้าได้ คุณไม่เคยเห็นพาสต้าเลยสักจาน คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่ เพราะฉะนั้น การขอพาสต้าจึงเป็นเรื่องที่ไกลเกินจริงสำหรับคุณ ฉันหวังว่าที่ไหนสักแห่งจะมีคนเอาจานพาสต้ามาให้คุณ หรือคุณอ่านพบ หรือได้ยินเกี่ยวกับมันมากพอจนมันกลายเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป และแล้วคุณจะเริ่มคิดได้ว่า เฮ้ ฉันต้องการพาสต้านะ ดอกเตอร์บาบาร่า ดิแองเจลิส ผู้เขียนเรื่อง Real Moment เราไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราอยากได้และต้องการอย่างแท้จริง พวกเราส่วนใหญ่ขาดการติดต่อกับความต้องการและความปรารถนาที่แท้จริง เพราะเรายังคงถูกเพิกเฉย ถูกปฏิเสธ หรืออายที่จะแสดงมันออกมาเหมือนเด็กๆ พวกเราอาจถูกวิพากษ์วิจารณ์ ถูกปฏิเสธ และถูกเยาะเย้ย ที่ขอสิ่งที่เราต้องการซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างน่าไม่อาย ฉะนั้นมันจึงดูปลอดภัยกว่า และเจ็บตัวน้อยกว่า ถ้าจะไม่ขอ พวกเราขุดหลุมฝังความปรารถนาของเราไปง่ายๆอย่างนั้น การแสดงออกถึงความปรารถนาของเรานั้นอาจถูกคุกคาม ทำให้อาย หรือในทางใดทางหนึ่งที่ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองของเรารู้สึกไม่สบายใจ มันอาจท้าทายระบบความเชื่อ มาตรฐาน หรือคุณค่าของพวกเขา มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรากำลังขอสิ่งที่พวกเขาไม่เคยได้เมื่อตอนเป็นเด็ก และพวกเขาโกรธโดยไม่รู้ตัว ตอนที่เราเอ่ยปากขอ คำขอในวัยเด็กของเรานั้นอาจตอกย้ำความเจ็บปวดที่เก็บกดจากการที่พวกเขาไม่ได้สิ่งที่พวกเขาต้องการในวัยเด็ก พวกเขาอาจจะไม่พอใจเพียงเพราะว่าเราเป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงเสียด้วยซ้ำ และพวกเขาอาจกีดกันเราจากบางสิ่งบางอย่างราวกับเป็นการลงโทษใครสักคนในอดีตของพวกเขา แต่กลับมาลงที่เรา หรือพวกเขาอาจกลัวเพื่อนบ้านหรือญาติจะวิจารณ์ว่าลูกเลี้ยงลูกให้เหลิง ที่ปล่อยปละละเลยเกินไป หรือขี้สงสารมากเกินไป ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม ผลสุดท้ายคือพวกเราเลิก รู้สึกถึงสิ่งที่เราต้องการ เพราะว่ามันเจ็บปวดเกินไป มันสบายกว่าที่จะทำตัวตายด้านไม่แยแส และในที่สุดคำถามที่ว่าคุณอยากทำอะไร คืนนี้จะได้คำตอบอย่างไม่รู้สิ หรือฉันไม่สน เมื่อถูกถามว่าต้องการอะไร ก็คือเราไม่รู้แล้ว ต่อมาเราไม่รู้ว่าจะขออย่างไร พวกเราส่วนใหญ่ไม่เคยได้รับตัวอย่าง หรือคำแนะนำเกี่ยวกับการขอที่ชัดเจนและตรงไปตรงมาจากที่บ้าน โรงเรียนส่วนใหญ่ไม่มีวิชาทักษะการสื่อสารที่สอนเราถึงวิธีขออย่างไรให้ได้ผล สิ่งที่เราพบเห็นอยู่เป็นประจำคือการผงกหัว สะอึกสะอื้น การทำตัวไม่ดี การโอดครวญ และการบ่นว่า เราเห็นการพูดจาเสียดสี การขอแบบเปรยๆ และคลุมเครือไม่ชัดเจน แต่น้อยครั้งที่เราจะเห็นการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาในสิ่งที่เราอยากได้ ต้องการและปรารถนา ถ้าเราไม่เคยเห็นทักษะอย่างนี้มาก่อน มันจึงเป็นเรื่องยากมากที่จะเรียนรู้และนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน มันไม่ใช่เรื่องที่มีใครเคยพูดถึง มันเป็นเพียงเพราะพ่อของผมไม่เคยร้องขออะไรเลยมาชั่วชีวิต ผมไม่เคยเห็นเขาขออะไรเลย การขอไม่ใช่แบบอย่างในบ้านของผม ดังนั้นผมจึงเติบโตมากับความคิดที่ว่าผู้ชายควรเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทุกเรื่อง รอน ฮาวนิก ผู้เขียน Financial Freedom in eight Minutes a Day เมื่อตอนฉันเป็นเด็กฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนเลย เอ่ยปากขอสิ่งที่พวกเธอต้องการ แม่ของฉันไม่เคยขอในสิ่งที่เธอต้องการ ตอนเด็กๆ ฉันไม่มีต้นแบบผู้หญิงเก่ง สมัยนั้นมีผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จไม่มากนักหรอก ดอกเตอร์บาบาร่า ดิแองเจลิส ผู้เขียนเรื่อง Real Moment สำหรับวันนี้สวัสดีครับ